บัดนี้วันที่4กุมภาพันธ์2568เป็นครั้งที่ส3ิบสาของข้าพเจ้านายธนวัฒน์สวรรค์ชาติ0 5 5ขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสวดพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบ,บูชาธร,รมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติลึกได้ปีสมาธิจดจอ่อในข่าวแพชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทสวดจุบนุมเทวดา สมันตาจัก,กวาเรสุอัตราคาชฉันตุเทวตาสธรมังมุนิราชาสะสุนันตุสุบสักขโมคทงังสาเคาเมจรูเปคิริสิคารัตะเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรเถจกคกเมตารู้วานาคะาหเนเคหาวัตุมหิเคเตภุมมาเจนตุเทวาชาลทาราวิสเมยักขคันทัพนาคาทิทันตาส,นสันติเกยังมุนิวระว่าจานางสาวทวาวเมสุนันตุ ธรรมมัสสวนากาโลอยยามพัททานตาธรรมมัสสวนากาโลอยยามพัททานตาธรรมมัสสวนากาโลอยยามพัททานตาบทที่2บทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการีนะพุทธังอภิปุชยามะอิมินาสการีนะธรรมังอภิปุชยามะอิมินาสการีนะสังฆังอภิปุชยามะบทที่3บทกราบพระรัตนตรัยอรหังสมาสัมพุตรทัวภควาพุทธังภควันตังพิวาเทมิสวากาโตภควตาธมโมธรรมังนัมมะสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสราบะกสังโฆสังฆังนามามิบทที่4บทสวดนมกากสิที่ขาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสรณาขมันปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ ทำมังสรนังกชามีทุติยัมปีสร้างคังสารนังกชามิตาติยัมปีพุทธังสรนังกชามีตาติยัมปีทำมังสรนังกชามีตาติยัมปีสร้างคังสารนังกชามิบทที่หบทสวดสัจกิริฆาถานาถิเมสารยังอัญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวันเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญญทมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวันเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาถิเมสารนังอัญยังสร้างโคเมสารนังวรังเอเตน,สา,เนาสาัจบชเชนโสวที่เมโหตุสัพพทาบทที่7บทสวดมหาสมัยสตรเอวัเมสุตังเอกลางสมัยยังพระกวาสกเกสุวิหารติกะปีละวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปันจามัตเตหิพิกุสเตหิสพพเปหิวอรันเตหิท้าสหิจโรกะทาตุหิเทวตายเยภูเย,ยนะสันิปฏิตาหุนติพระขวันตังทัศนายาพิกุสังคันจะ อตโคจะตุนนางสุทาวาสกาญิกานังเอวานางเอตัทหโหศิอายังโกภควาสเกสูวิหันติกะปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนัสติงปัญจมเตหิพิกุสเตหิสเปหวะอารหันเตหิทัศหิจโลกฐาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาหนติภะควันตังทัศนายาพิกุสังคันจะยันูนะมายามปีเทวะเยนะภะควพภะควะเตนุปะสังกมัยยามะปุปะสังกมิตวาภะควโตสันติเกปเจกะคาถาอะ พาเสยยามาติอัตขคตาเทวตาเสยยถาปีนามะพละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาเรยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมัญเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเบสุอันตรหิตาภคะขะโตปุระตปาตุรัสหังสุอัตขคตาเทวตาภคววันตังอภิดวาเทตวาเอกัมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาทิตาโขเอกาเทวตาภคะขะโตสันติเกิปังกาานอภาสสี มหาสมโยปวณนสมิงเทวากายาสมาคตา,าอาคตาตัมหิอิมังธรรมสมยังท่าขีตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตตริภิคโวสมาทัาสังขังสูติตังอัตโนอ,อุชุกมังกะชุกะอุชุกมะกังสุสารถีวะเนาตานิคะเหตวาอินทิยานินรักขันติปันนิตาติ อตะโคปะอาราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเจตวาคีลังเจตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจะมามีชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนคติอัตะโคปราเทวตาประวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทตังสารังคาเสนาเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวการังปริปูเรนติติ อัตโขภคว,พวาพิขูอามันเตศเย as as ฐาฐาปูเยนะพิกเวทัศสุรวทาตุสูเทวตาสานิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายพิกุสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพุทวันตานาง e ังเอตบรมาเยวะเทวสันิปติตาเหสุงเสยถาบิไมหังเอตระหิเยปีเตพิกเวพระวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพุทวันตานางัง เอตาปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจจคิสามิพิขเวเทว,ว,ว,วกายานังนามานิกิตายสามิพิขเวเทว,ว,วกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทว,ว,วกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณะสิกรารธทะพาศิสามิติเอวัมตันพันเตติโคตพิขูพระคโตปัจจสูงพระควาภพระคัมอตาทะโบจะ สีลวกับบรุกัามิยัตถภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิดีขพภรักปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวาสานาโรมะหังภะสาพิสัมพุโนโอธาตมนะสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปีระวัธเวตตโตอมันตยิสัทธาสาวกีสัสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิโวติจะอาตาปมะกรุงสุตวาพุธัสสัสสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอะมนุสานะทัสนังอเปเกสตามัทคุงอัสหะสังอถะสัตตริงสตังเอเกสหะสานังอะมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสภาปุตตาอหุงตั้จากสพังอภิญญายะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวกีสัจเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานถาพิขโวโยเยวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปปภะโส สัตสหัสสายยะขาปุมมากาปิรัตถาวาอิทิมันโตุชติมันโตวันนาบันโตยสะสัชโนโมทมานาพิกามุงพิกุลนางสมิติงวันังชาสหัสสาเหมะวตายะขานานัตโนนิโนอิทิมันโตุชติมันโตวันนาบันโตยสะสัชโนโมทมานาพิกามุงพิกุลนางสมิติงวันังสาตาคิราติสหัสสายยะขานานัตโตนิโนอิทิมันโตุชติมันโตวันนาบันโตยสะสัชโนโมทมานาพิกามุงพิกุลนางสมิติงวันังอิเจเตโสระสหัสสายยะขานานัตโตนิโนอิทิมันโตุชติมันโตวันนาบันโตยสะสัชโน มรรมานาพิกามุงพิกุนางสม,มิติงวานางเวสามิตาปันจสัสตายะขานานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยัสสินโนมรมานาพิกามุงพิกุนางสมิติงวานังคุมพิโรราชัขะหิโกเบปุลสะนิเวสานังพิโยนางสตาสหัสังยะขานางป่ายีรูปปาสติคุมพิโรราชัขะหิโกโสปาคาสม,มิติงวานังปุริมันจัติสักราชาทัตตารโถโวภาษาสติคัตถะพานังอธิปฏิมหาราชายาสัสสิโส พุทธะปิตาสะพ้าโหอินทนามาม้าพลาอิทิมัโตชุติมันโตวันนมันโตยศสิโนโมธมานาพิการมงพิกูนางสมิติงว่านางทัากินนันจ่ตที่สังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอาิปติมหาราชายศสิโสพุทธะปิตาสะพ้าโหอินทนามาม้าพลาอิทิมัโตชุติมันโตวันนมันโตยศสิโนโมธมานาพิการมงพิกูนางสมิติงว่านัง ัจจิมันจะที่สังราชาวิรูปขูปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตธาปิตาสะป้าโวอินทนานามาภะพลาอิทิมันตชุติมันตวันนาันตยสสนโนโมทมานาพิกามงพิขูนังสมิติงวานังอุตรันจะที่สังราชากูเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตาสะป้าโวอินทนานามาภะพลาอิทิมันตชุติมันตวันนาันตยสสินโนโมทมานาพิกามงพิขูนังสมิติงวะนัง กุริมาทิสังทัตตะรโถทักีเนนะวิรุณหกัจฉชิเมนะวิรูปขโูกูเวรุอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานะอาถังสุวนีกาปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูบันจานิกาสธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโโจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิติตเสียนจอักันทพโณโรราชาชโนสะโกชโนสะโโพ อาคูปัจสิโคเจวติมพระรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันทภาสหราชุภิโมทมานาพิกามงพี่ขุดังสมิติงว่านังอัฐาคูนาภาษาอาคาเวสาลาสหตัชกากัมพระลัตตราอาคูปายาคาสขายาติพิยามุนาทตารธาจะอาคูดาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงว่านังเยนาคราเชสหสาทารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธ ทัจขูเวหายสาเตวานามชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานานาขราชานาคราชานมาสีสุปันนโตเข็มมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะหายันตานาคาสุปนาสารณะมากังสุพุทังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสาวเสเตอิทิมตโตยัสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวขา เวปาติตีสุจิติจับปหาราโทนโมจิสหสตันจับพระริปุตตานังสเพเวโรจานามกาสันในหิตตวาพระริงเสนังราหูพัฒทะมุปาขะมงสมมามะโยธานิพันธเตภิกูนังสม,มิติงวานังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชว,วายูตถาขะมงวรุณาวาุณนาเทวาสวโมจาย,ยัสสาสหะเมตา,ายกนาการยาอาคูเทวาสสิโนทัศเตทาตถา,ากายาสเพนานะนตนนโน อิทิมันตชุติมันตว,วันนับบตัววตยะจิโนโมโทมานาพิกามองพิกูนางสม,มิติงวานังเมนทูจะเทวาสหารีจะอสสาสัมมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตาณขตานิปุรักิตา,าอาคูมันทวลาหากาวาสูนังวาสาวโวเสโทสักูปา,กาคาปุรินทโททัาเสตทัตถากายาสเพนนานตตนนิโนโอิทิมันตชุติมันตวันนับบตัยสิโน โมทมานาภิการมุงภิกขุนางสม,มิติงวานางังอาถาคูสหภูเทวาชลามคิสีขาริวะอาริทกาจโรชาจะอ,อุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหาธรรมมาจะอจุตาจะาอเนชากาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัศเตเตทัศถากายาสพเพนานาตโตนินโนอิทิมโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนาบันโตยะสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขนางสม,มิติงวานางัง สมานามหาสมานามานุสสามานุสุตตมาคิธาปัทูชิกาอาคูอาคูมโนปัทุิกาอธาคูหรโยเทวายเจจารโหตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายเัสิโนทัาเสตีทาตถายายาสภพนานัตตวันิโนอิทิมตัวชุติปันโตวันนาวันโตเยสิโนโมทมานาภิกกรรงภิกขุนังสมิติงวันังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหะโอทาตะไคหะปามโมขาอาคูเทวาวิจักคนาสัทธามัตตาหารคชาพิสกาจายสิโน ฐานะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัติทัทาเติทาตาคายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตุชติมันตวันนันโันตุยะสติโนโมทมานาพิการมูพิขุนังสมิติงมานังเขมิยาตุเขมิเขมิยาตุสิตายามากัถกาจายะสติโนสัมพิตกาลาภเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานติโนอาคูอัถาคูปรนิมิตาทัาเสติทาตถากายาสเพนนานัตตะวันิโน อิทิมันโตชติมันโตวันนะมันโตยุทสิสนโมธมานาพิกามุงพิขุนังสมิติงวะนังสัทเทเตเทวานิกายาสะเพนนานต่นิโนยนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัททิสาสหปะวุธชาติมักิลังโอฆาตินนะมะนาสวังทาเขโมขาตะรังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะอุตตาอิทิมัโตสหสันนังคุมาโรติโสจะาสัวปาคาสมิติงวะนังสหสัพพมโลกานังมหาพัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันตัวพิสมากายโยยะสิโนโสท่าเศธะอิสราอาคูปันปัจเจกวะสวัตติโนเตสันจมัชชะโตอาคาอาหานิโตปริวาริโตเตจะสเพะอภิการเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาภิกามิปัสสะการหัสามันที่ยังอทะคันหัถพันธะราเคพันธมัทวสมันตาปริวาเกรทะมาโวมุลจิทะ โกจินังอิติตัทธามหาเสโนกันหะเสนาอัปเวสยิปานิทนาตละามาหจ,จะสรังกตวาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุทอัสยังวเสตันจะสพังอภินญ,ญายะสว,วะวะกิตวานันจักคุมาตัดตัวอามันตยิสัทธาสาวกีสัสนรรเตมาราเสนะมาราเสนาอภิกันตาเตวิชาาถานพิขาว เตจะอาตปรมกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโรมมปิอินชยุงสเภวิชิตสังคามาพยาตีตายัสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่8บทสวดธรรมจักกะปตนะสวร เอบามสุตังเอกลางสมัยยังพระวาาภารานสียังวิหารติอิสิปเตญะมิคทาเยตัตระขพระวาปัญจวิคเยพิขูอามันเตเสเทวามพิขเวอันตาปะพัชเตนะนาเสวิตาภาโยจายังการเมสุกามะสุขาริการโยโคหินคมโมโปทุชนิโกอนิอนาริโยอนัตสันหิโตโยจายังอัตตะกิละมะถายุนุโยโหทุโขอนาริโยอนัตสันหิตโตเอเตเตพิขเวอุปโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสะมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพพานยะสังวัตติกตมาจ่าสาทิเขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสสมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพพานยะสังวัตติอายะมีวะอริโยอัตถังคีโกลัวมัคโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมากัมมตโตสัมมาชีวสัมมาวายาม สมาสติสมาสมาธิอายังโขสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจกคุกรณียานะกรณีปะสมายะอภิญญายะสัมพธายานิพานยะสังวัตติอีทางโขปนาพิฆเวทุกขังนิสัจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามานันปิทุกขังโสกับริเทวะทุกขงโทมานสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโขทุโขปีเยหิวิปโยโขทุโขยมปิดฉังนรลภัติตมปิทุกขังสักขเตนะปัญจุปัตาทานขขันธา ทุขาอีทางโขปะนะพิขเวทุกขาสามารถมุทธโย ο, อริยสัจจังยายังตันหาโปโนภาวิกานันทิราคะสหาคาตาตตระตตะราพินันทิเนเสยยถีทางการมตันหาภาวาตันหาวิภาวาตันหาอีทางโขปะนะพิขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตสาเยวะตันหายะอเสสาวิราคานิโรโทจาโคปฏินิสโคมุติอนาโย ο, อีทางโขปะนะพิขเว ทุกขานิโรธทามินีปฏิปทาอริยะอริยสัจจังอาิยเมวะอริอริโยอัตถังขิโกมัคโคเสยถิทางสมาทิฏฐิสมาสังฆโปสัมมาวาจาสมากกมัมะกรมมนโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจายามโมสมาสติสมาสม,มาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมวะพิฆเวปุเพอนานตนุสุตเตสุธรรมีสุจักขุอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชาวเถรปาทิอโลโกเถรปาทิต <deve ck> ังโขปนิธังทุกขังนิสัจังปริญเยยันติเมพิฆเวปุเพอนัะนุสุติสุทธเมสุทธจขุงเถรปาทิยานังเถรปาทิปัญญาเถรปาทิวิชาวเถรปาทิอโลโกเถรปาทิตังโขปนิธังทุกขังบริสัจังปริญญาตันติเมพิฆเว ภูเพอนันุสุเตสุธมเมสุจักขุอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอีทางทุกขะสามุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวภูเพอนันุสุเตสุธมเมสุจักขุอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังขู่ไปในทางทุกขะสามุทโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมพิกเวภูเพอนันุสุเตสุธมเมสุจักขุอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังขูปริท้งทุกขสสมมุทโยยอริิิิัััจจงปหนนตเขเว ปุเพอนันโสุเตสุธรเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาติอีทางทุกขานิโรธโทอาริสจันติเมพิคเวปุเพอนันโสุเตสุธรเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาติตั้งขู่ปณิธาทางทุกขานิโรธโทอาริสจังสัจฉิกาตพันติเมพิคเวปุเพอนันโสุเตสุธรเมสุ จากขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารมโกอุทปาธิตังโขปณิทังทุกขานิโรธออริสัจจังสัจฉิกตะสัจฉิกะตันติเมพิกเวปุเพอนันโนสุตีสุธรรมสุจากขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารมโกอุทปาธิอีทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมสุจักขุงุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุธปาทิอโลโกอุทปาทิตังขูปัญญทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมพิขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมสุจักขุงุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาุธปาทิอโลโกุธปาทิตังขูปัญญทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเมพิขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมสุจักขุงุธปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาท วิชาอุทปาทิอโลกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมพิขเวอิเมสูจะตูสูสอริสัจเจสูเอวันติปริวัตตังทวารทศาการังยาถาภูตังยานัทสนังณนะสุวิสุทธัองอหสิเนวตาวาหังพิขเวสเทวะเกโลเกสมารกเกสพะาม,ามะเกสัทสมณพราหมณิยปชายสะสเทวมนุสายะอนุตตรังส,ามมาสัมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยตโตจะโขเมพิกเวอิเมสูจตูสูอริสเจสูเอวันติปริวัตังทวัตสาการังยถาภูตังยาน,านัทสนังสูวิสุททางอหุสีอถาหังพิขเวสเทวเกลโลเกสมาราเกสพะม,เก,มเกสสมนานพรามณิยาปชายาสะสเทวมุสายะอนุตราังสามมาสัมโพธิกวิสัมพุทโธทปัจจัญญาสิงยานันจปนาเมสัทธสนังอุทะปาทิอากุป,ปาเมพิมุติอยมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพภะโวติ อิทัามาโมจะพักวาอัตมนาปันจะวัคคิยาภิกขูพักวะโตภาสิตังอภินันทุงอิม,มันส์มินจะปะนะเวยาการะกัสเวยาการะนัสมิงพันยามาเนียยะสมะโตโกนทัญญสะวิราชังวิตามารังธรรมะจักขุงอุทปาธิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมมันติ ปวัตติเตจะพระควตาธ,ธรรมจักเกภูมามเทวาสัตตมนุสาเวสูงเอตามพระควตาภาลันสียังอิสิปตเนนะอิสิปตเนีมิคาทาเยอ,อนุตารังธรรมจักกลางปวัตติตังอปะติวัตติยังสมนเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรามุนาวาเกะจิวาโรกัสมินติภูมมานังเทวานังสัตทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสูงจาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัตทังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัตทมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตทังสุตตะวายามาเทวาสัตทมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตตะวายตุสิตาเทวาสัตทมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตตะวานิมารัตตีเทวาสัตทมนุสาเวสุงนิมารัตตีนางเทนางสัตทังสุตตะวารณิมิตาวะสวัตตีเทวาสัตทมนุสาเวสุงปรณิมิตาวัตตีนางเทวานังสัตทังสุตตะวา พระมกายิกาเทวสัตว์ธรมนุษย์สาวสูงเอตัมภคัปตาภารานสิยังอิสิปตเนมีกถาเยอนุตารังธรรมจักกลงประวัติตังอปปติวัตติยังสมเนณนวาพระมณนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกาสมินติอิติหาเตนะขานเณนะเตนะมุหุดเตนะยาวะพระมโลกาสัตโทอปภุกคัดคัตฉิอายันจะทัสสะสหศีโลกธาตุ สังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทิอปมาโนจะโอราโรโอปาโสโรเกปาตุระโหศิอติกัมีวเทวานางเทวานุภาวังอธโคอัปภะควาอุทานาังอุทานาาีอัญญาศิวัตตะโพกนณทันโยัญญาสีวัตตะโพกูณทันโยติอิติหิหังอายะสมะโตกูณทัญยสะอัญญากนณทัธาธานโยเตวนามังอโหศีติบทที่9กบ,บทสวดพุทธานุสติ อิทิปิโสภะคาวะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารนสัมปันโนสุขตโรกวิทูนุตโรปุริธรรมธาติสัทธาเจวามนุสสานังพุทโธภะคาวติปุริสิทธธรรมานุสติสวาก้าตภะคาวตาธรมโอสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิเตโพวิญญูหิติ บทที่11สังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายัปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคะลาเอสภะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขีณาโยอัญชลีกรณีโยนุตตะรังปุญญาเขตังโลกัสสาติบทที่สอสักกตวา สากัตตวาพุทธรัตานังโอสะทังอุตมมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสวินานัสันตุปปัตตวะสเพทุกข้าบูปสเมินตุเตสากัตตวาธรรมรัตานังโอสะทังอุตมมังวรังปริราหูปสัมมนังธรรมะเตเชนะโสวินานัสันตุปปัตตวะสเพพยาบุปสเมินตุเตสากัตตวาสังฆัตานังโอสะทังอุตมมังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสั้างคตีนะสังคเตเชนะโสวินานัสันตุปปัตเวสเพโรข้าบูปสเมินตุเตบทที่สามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากนตาพุทธาเชตวามารังสาวาหานังจตุสัจจาสพังระสร้างเยไปวิ่งสูนาราสภาตัดหังกราทโยพุทธาธวีสตินายกาสเพปปฏิตาไม่ห้งมัตเกเตมุนิสาราซีเซปฏิตัวไมห้งพุทโธทมมธรมโมทวิโรจเนสร้างโคปติตัวไมห้งอวเรสภะวุนาการโรหัตถะเยเม,มอนุรุโธ,ธาสารีปุตตจะทักขิเนกวนทันยปิติภาคสมิโมคารานจาวามกเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุอน,นันทาราหัวรา กัสโปจะมาห้านามโมอุปาสุขวามาโซตะเกเกตตัวปิติภาเัาสมิงสุริโยวะพังคาโรนิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุ่งข่โวกุมารกัสโปเทโรมาเฮสีจิตธาวัฒโกโซมหังวัฒนีนิจังปริท้าสินคุณาคาโรอุนโนอังคุลิมาโรจ่อุปาลินันทสิารีเทราปัญจะิมิจะตานราเตติระกามามาเซสาสิติมหาเทรวิชิตาชินาสาวกากเตตาสิติมหาเทราชิตาบันโตชิโนรสาชาตันตาสิรเตเจนะขัมังคีสุ ันธิตาราตนังอุปะอุระตัอาสีท่าขีเนเมตาสุตตะกังทัชชะคังปัจจโตอาสีวะเมอังกุลิมาละกลงขันธถมูระปัริตัาจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเซชตังอาสีเซซ่าปะการสันธิตาชินานาราวัซัญญุตาสัตตปาการังกตาวัตาปิตาดิสันราชาพญราชัตตุปทะวาอาสิสาไมเนยังยันตุอนันตชินาตยสาวสัตโตเมสกิจเจเนสัทธาสัพพานุตปัญชะเรชินาปัญชาระมาจำหิวิหาราตังวิหารเรสัทธาปะรนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภา อิเจว่ามันโตสุขุโตสุระโคชินานุภาเวนะชิตุปัโทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสทธรมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญเชรตีบทที่สี่บทสวดพระหงมหาการพระหงสหสพินิมิตาสาบุทันตังคีเมฆรังอุตตะโครัตเซนามารังธานาที่ธรรมวิทินาชิตวามิยนโทตันเตจราบพาตุเตชยมังคลานีมาราติเรกามาพิยุยิมาราติเรกามาพิยุทยิทิตะสัพพรติงโครัมปนาระ วกามะขามะถัทยาคังขั้นตีสุธันตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตจัซซพอุเตชัยมังคารานีนาราคิริงขชววังอติมัตปูตังทาวักขจักมัสนีวัสทารุนันตังเมตตามปุเสกวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตจัซซาพอุเตชัยมังคารานีโอคิตาขักขามะติหถัสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปัังคุลิมาระวันตังอิทีพิสังกตมโนชิตตวามุนินโทตันเตจซซาพอุเตชัยมังคารานี กตาวานากัตธรรมุทะรังอิวะคัพพินียาจินจายาทุทวจนางชนะยากายามัตเชสันเตนะโสมวิธินาชิตตาวามุนินโทตันเตจซาภาวตุเตชยมังคารานีสัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิเตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาติโตชิตตาวามุนินโทตันเตจซาภาวตุเตชยมังครานีนันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิตติงปุเตนะเทระพุชเกนะธรรมะปยัญโตอิทุประเทศสวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตจะวตตุเมังา ทุค้าหาทิฏิปุชเกนะตุหาทานสุหัตตาหัตถังพรหม,มังวิสุทธิชุติมิตริประกาศพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวาเมินโทตันเตจชราพ่อตุเตชัยมังคารานีเอตาปิพุทธชายามังคารอ,อัตท้ายอัตถคาท้ายโยวาเจโยทิทินีสรารเตมตันทีหิตวานะเนกาวิธานิจุปัตถานิโมคังสุขังอธิคมยนาโรสััญโยมหากรุณิโกนาโทหิตายศปปานินางปูเรตวาปรมีสภาปัตูสัพพุทุมตังังเอเตนะสัจจวัชนเชนะโหตุเตชัยมังคารัง เช่นอย่าตัวพุทธิยามมเรศกัญญานังนันเทตโนเอวังตวังวิชโยโหหินชยสูชยมังคาเลปราชิตปานังเกสีเซอัตบาทวิปโขคาเรอภิเสเกสพุทธนังอัคขปตัวปมุทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุงหุติตังจ่สุขโนสมุขตัวจ่าสุทังพรามจาริสุปัทกินังกายกรรมังวาจากรรมังปัทกินังทัพปัทกินังมโนกรรมังปณิิเตปัทกินาปัทกินานิขตวานะรพันตติปัทขิเนภาวตุสะพัมังครังรักขันตุสะปฏิปตาสะพุทธานุุภภาเเววนนะสสโตต ภาวตูสะพังมังครังรักขันตูสะบเทวตาสะบธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตภาวตูสะพังมังครังรักขันตูสะบเทวตาสะบสังคานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตที่สิบห้าปฏิทานะคาถา ยาธิปตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมาธาเนนะพวันตุปุชิตาสวดทิงกโาโรวนเตนะวิหารมคันมันทะเรเทราจามัชานาวากาจะพิคัโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสาราสัปปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาภูชา,า,ชาเยปิจะอันทัมภวาสัาาสงเศทชาตาอทาัทวปาติกานิยานิกังธรรมวรัง ปฏิจเตสะเพปิทุขสสะกาโรนตุสังขยัง